มาแล้วครับเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมกับ GTA มุย คลิปที่แล้วคนเก่งฟ้าประทานคลิปนี้ <laughs> คน entertain ฟ้าอย่างชอบ 16 คนครับคุณผู้ชมด่านนี้ 16 คน ขอย้ำอีกทีเรื่องนี้เป็นภาพจริงคน 16 คนที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นคนจริงๆไม่ใช่ตัวแสดง <laughs> ยืมของคลิปที่แล้วหน่อยนะครับเอาละโอ้โห ข้างหน้านี่กำลังกิ้งกันอย่างเมามันรอผมก่อนผมขอร่วมแจมด้วยคนได้หรือเปล่านั่นไง <laughs> แต่ตรงคุณผู้ชมโอ้โห หวานหมู checkpoint อยู่ไหนครับ ไม่ <laughs> อย่างตรงคุณผู้ชมเอาเมื่อกี้เหมือนมาด้วยกันแต่เหมือนไม่ได้มาด้วยกันนะอะไร <laughs> โอ้โห เอาอีกแล้วคุณผู้ชมเอาอีกแล้วคุณผู้ชมเป็นพยานนะดูนะว่ามันอย่างตรง แหม <laughs> เมื่อกี้นี่พลาดได้ไง ลงมาอย่างตรงและทะลับลงทะเลเฉยเลยโอ้โถเอ้ยเอาละมา ที่12ไม่ได้การละเตรียมช้อนเตรียมแกง มันต้องเล่นกันตั้งแต่ตอนนี้นี่แหละคุณผู้ชม เสร็จไปหนึ่ง มา โดนไปสอง <laughs> เดี๋ยวโอ้โหกลุ่มก้อนพลังงานนั้นพลาดได้ไง มันเป็นแผนคุณผู้ชมเมื่อกี้นี้มันเป็นแผน ผมคำนวณไว้หมดแล้วนะครับว่ามันจะต้องเกิดอะไรแบบนั้นนะ <laughs> ผมมาแล้วแล้วก็ไปแล้วอย่างรวดเร็ว <laughs> แต่นี่ก็อยู่ในแผนคุณผู้ชมนี่กลับมาได้ บอกแล้วมันอยู่ในการคำนวณตรงแหละคุณผู้ชม ไม่เบี้ยวไม่เอียง <laughs> อ้าว ลงอย่างเงียบๆกันดีกว่าคุณผู้ชม เงียบพอไหมเงียบพอไหมไม่ใช่เงียบแบบนี้ <laughs> อะโธ่เอาเดี๋ยวขอดีๆเลยครั้งนี้ดีๆสวยคุณผู้ชม yes เอาขวางทางนี่ไป หมายถึงคันนั้นน่ะไปแต่เราไม่ไป ตอนนี้เราอยู่ที่10จาก16คนโอ้โหต้อง มีแต่คันใหญ่ ต้องสกัดดาวรุ่งหน่อยคุณผู้ชมฮะอ้าว อะโธ่ ไม่หนุกเลย อ้าวเป็นคันใหญ่แล้ว ข้างหน้าเหมือนว่าจะมีแต่คันใหญ่เหมือนเรานะครับแสดงว่าเรายังพอตามทันยังไม่ห่างกับเรามากคุณผู้ชม ขอละขอเทคเดียว <laughs> เหมือนแข่งกันลอยอะด่านเนี้ย เอาละเอาละ สวย บ๊ายบายจ้า <laughs> แข่งกันลอยครับด่านนี้แข่งกันลอยถ้าใครไม่ลอยเดี๋ยวผมพาลอยให้ <laughs> เดี๋ยวทำไมมันเงียบเงียบแบบนี้คันใหญ่ มันเป็นแผนครับคุณผู้ชมมันเป็นแผน นี่แหละแผนของผมเนี่ยล่วงยังไงก็ล่วง เมื่อกี้นี่มันเงียบไปหน่อยก็เลยแบบว่าพลีชีพกลับมาชนอีกที แล้วฉันก็ได้วนพอก่อน <laughs> เดี๋ยวมันจะไม่ทันการคุณผู้ชม ตอนนี้ตกลงมาอยู่ที่7อีกแล้ว ครั้งนี้มอไซค์ครับคุณผู้ ไม่น่ายากไม่น่ายากถ้ามันไม่ตกร่องเนี่ย <laughs> นี่ เพราะว่ามอไซค์มันไม่หมุนเป็นลูกข่างมันรถยนต์อยู่แล้วคุณผู้ ขอถึงหน่อยเถอะนะ <laughs> yes อ่ะ ใช่คันที่หมุนข้ามหัวเราไปหรือเปล่าคุณผู้ชมไม่น่าใช่เพราะว่าถ้าใช่ มันก็ไวเกิน <laughs> เดี๋ยวก่อนนะคุณผู้ชมเล่นมา9 นาทีแต่ผมไม่อยากจะเห็นลำอื่นลงมาช้อนเหมือนเราเลย ไม่โดนเดี๋ยวคันนี้ โอ้หวานเจี๊ยบก่อนขึ้นขอสักคันหนึ่ง <laughs> แข่งกันเข้าเส้นชัยอย่างเดียวใช่ไหมได้ เดี๋ยวผมจะทำให้พวกพี่ช้อนกันให้ดู <laughs> รู้จักผมน้อยเกิน ไปแล้ว อ่ะเผลอแป๊บเดียวขึ้นมาอยู่ที่4โอ้โหควงไปสว่านเลยแต่ไม่มีคนควงนี่สิ จนมาเห็นกับตา <laughs> อย่าระเบิดเชียวรถแบบนี้ ยังจะมีความระเบิดได้อีกนะคุณผู้ชมสวยเดี๋ยว ตรงนั่นแหละเอาละ แล้วผมมาอย่างรวดเร็วผมจะทำให้พวกพี่ช้อนกันให้ได้แหม เดี๋ยวคันใหญ่คันเล็ก ลอยข้ามหัวแล้วไปหมดเลย <laughs> ไม่หนุกเลยโธ่ ช้อนจากข้างล่างไม่ได้ก็ขอช้อนมันจากข้างบนนี่แหละคุณผู้ชม <laughs> ทับผมอีก <laughs> โชคดีครับ เกือบหลับแต่กลับมาได้ <laughs> <laughs> เอาล่ะคุณผู้ชมเอาล่ะรู้สึกว่าพี่แกจะเริ่มลงมาช้อนกันแล้วแหมตั้งนานไม่ช้อนนะครับโธ่ เดี๋ยว เดี๋ยว อย่าบอกนะ ผมว่าเราต้องมีอะไรกับด้านขวาละ <laughs> แล้วข้างหน้าเขามาหนึ่งไงคุณผู้ชม มาอีกหนึ่ง ใครก็ได้ช่วยหัวเราะแทนผมที ต้องให้สอนใช่ไหมได้เดี๋ยวดูผมเป็นตัวอย่าง แล้วผมมาไงครั้งนี้ สองลำเมื่อกี้นี้น่าจะขึ้นไปด้านบนกันหมดแล้วแต่ไม่รู้คันไหน เอาหมดตอนนี้เอาหมดเดี๋ยว โอ้ยเกือบ <laughs> เดี๋ยวได้บอกว่าอยู่ในแผนอีก รถแบทแมน คุณผู้ชมคิดเหมือนผมไหมครับ <laughs> ใจเอ๋ตัวเอง <laughs> ไปไหนนะทำไมเหลือแต่ซากเอาล่ะพี่ก็รู้อยู่ว่าแบทแมนเขาขับรถยังไง <laughs> ผมว่าเราอย่าใช้บูทพร่ำเพรื่อดีกว่านะครับเมื่อกี้รถมันไม่ตรงไง มันก็เลยไปขวาแต่ โอเค จะยังไม่ใช้ผมจะยังไม่ใช้บูทนะครับ ตรงอยู่ตรงอยู่แต่ไม่ใช้ <laughs> มันกิ้งลงไปตรงก็จริงแต่ถ้าเราใช้บูทมันอาจจะไปซ้ายหรือจะไปขวาก็ได้ อะ เมื่อกี้อะไรแวบๆ <laughs> มีไหมมีไหมแถวนี้มีไหม ก่อนขึ้นสักคันหนึ่งนะครับ <laughs> เดี๋ยวข้างบน โดน ผมรู้สึกได้ <laughs> คันนี้ให้เลย เทคเดียวคุณผู้ชมเทคเดียว คือ พี่แกก็ลงมาชนกันแล้วนะคุณผู้ชมแต่ว่ายังไม่เจอคนแบบใจ ลำเมื่อกี้นี้ใจถึงอยู่แต่ชนไม่โดน เดี๋ยวผมแสดงให้ดูนี่แค่เป่งฮาคินี่ก็ระเบิดแล้วไม่ทันได้ชน <laughs> สะกิดไปหน่อยลงล่องแน่นอน <laughs> มีไหมมีไหมแหม เอาล่ะ ข้างบนขอหน่อยขอ มันเป็นแผนครับคุณผู้ชมมันเป็นแผน
วิชาเยอะนะ
มันไม่หนำใจไงคุณผู้ชมมันไม่หนำใจ หนำใจนะ <laughs> ช้าเกินไปแล้วข้างหน้าช้าเกินไปแล้ว เห็นพี่ช้าผมเลยสนองให้ <laughs> โอเคคุณผู้ชม
ติดตามรายการกรรมลิขิตได้ใหม่ในวันอังคารหน้า
อยู่ๆก็กำลิขิตเฉยเลย <laughs> กระแทกนิดเดียวระเบิดบ้าบ้าไปแล้ว โอเคยังดีครับที่6อยู่ อะไรแวบๆเมื่อกี้นี้ <laughs> ตอนนี้จาก16คนเหลือ14นะครับคุณผู้ชมแต่ก็ยังถือว่าเยอะอยู่แต่ที่ผมสังเกตเหมือนเขาจะลงกันอย่างเดียวแล้วไม่ขึ้นแล้ว มันลงยากหรือยังไงไม่อยากขึ้นกันแล้ว <laughs> เลยไม่เหลือเครื่องบินมาช้อนเราเลยเนี่ยเดี๋ยวไม่ตกนะไม่ตกนะอย่า ไม่ตก <laughs> เอาล่ะครับคุณผู้ชมคันสุดท้าย ไม่น่ายากนะครับคันนี้ไม่น่ายากเพราะก่อนหน้านี้ก็ มันไม่ยากหรอกถ้าไม่โดนช้อนอะ <laughs> มันต้องแบบ ไม่เอาซ้ายไม่เอาซ้ายขอตรงๆแบบคันนั้นได้ไหม <laughs> มา เอ้า ไปไหนแล้วคันเมื่อกี้นี้ไปไหนแล้ว <laughs> ไม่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  โอ้ ลงล่องเต็มเต็ม <laughs> ก่อนหน้านี้นี่แข่งกันเข้าเส้นชัยแหมตอนนี้เอาล่ะไม่แข่งแบบนั้นแล้วสินะ <laughs> ลงมาช้อนเรากันจังเลย อะโธ่ เอาล่ะแล้วครั้งนี้ผมมาได้ที่7นะครับ แหมอ๋อถึงว่าละก่อนหน้า แล้วคันเมื่อกี้นี้จอดทำไม <laughs> ที่6สิครับคุณผู้ชม อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนก็แล้วกันนะครับคุณผู้ชมเอาไว้มาสนุกกันใหม่ในคลิปหน้าเดือนใหม่ปีใหม่ สำหรับปีนี้ก็ต้องขอตัวลาไปพร้อมกับคลิปส่งท้ายนี้อ่ะจะปีใหม่หรือปีเก่าคนในใจก็ไม่มีอยู่ดีจนมาเห็นกับตาหยอกหยอกหยอก <laughs> จะปีเก่าหรือปีใหม่เราก็เหงาเหมือนเดิมหยอกหยอกหยอก <laughs> อ่ะสวัสดีปีใหม่ครับบ๊ายบายจ้า เจอกันปีหน้าครับ